สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบพ่อกับผมลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับผมมาชมที่พักที่นอนของลุงหนุ่มนะครับว่าเป็นจังไดเนาะที่พักอยู่ในเกาหลีทำงานนะครับ อันนี้เป็น ห้องอาบน้ำพี่น้องนะครับก็มีเครื่องซักผ้าให้นะครับ นี่ครับห้องอาบน้ำของลุงหนุ่มพี่น้อง ฝักบัวนะครับ สิแยกกันกับห้องน้ำนะพี่น้องนี่นะครับใส่ร่วมกันครับ เฒ่าแก่กับพี่ที่เพิ่นดูแลทั้งเทิงนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำพี่น้องนะครับ อันนี้ออกมานี่ก็ เป็นห้องครัวพี่น้องนะครับเป็นห้องครัวนี่ก็มี กาแฟนะครับชงน้ำดื่มน้ำร้อน หม้อหุงข้าวครับผม ไมโครเวฟนะครับพัดลมยามร้อนนะพี่น้อง นี่ครับตู้เย็น ซื้อของมาอัดไว้กันนี่นะครับนี่สิหมดแล้วเดี๋ยวก็จะได้สั่งมาอีกมาอัดไว้นะครับ ว่าเฮ็ดกินพี่น้องนะครับ เพราะว่าลุงหนุ่มเองทำงานบ่มีวันหยุดพี่น้องนะครับนี่ก็เป็น ตู้เย็นที่เพิ่นไว้ให้นะครับ ใส่ของ ไข่ก็สิหมดจะได้สั่งอีกแล้วพี่น้องนะครับผมนี่ผักครับอัดเต็ม บักฮุ่งบักหอยมีครับอยู่นี่หมด กับข้าวกับน้ำไว้เฮ็ดกินนะครับผม <laughs> เดือนหนึ่งสื่อสั่งสองครั้ง นะครับนี่เป็นห้องครัวพี่น้องนี่ก็ไว้ มุงมาม่าต้มกินนี่ห้องครัวนะครับ มีกงมีแก๊สให้อย่างดีนะครับผม นี่ก็เป็น โต๊ะไว้นั่งกินข้าวพี่น้องนี่ครับผม ง่ายๆสบายๆครับผมอันนี้แม่บ้านแล้วกำลังจัด กับข้าวกินข้าวเที่ยงกันพี่น้องนะครับมาให้ชมนะครับ มาออกมานี่ก็เป็นห้องน้ำพี่น้องนะครับ สิพาพี่พาน้องมาชมนะครับนี่ อันนี้ใส่ร่วมครับเป็นห้องน้ำพี่น้องนะครับนี่ ให้พี่ให้น้องชมนะครับ นี่เป็นห้องน้ำพี่น้องนะครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิง ห้องนอนครับนี่ห้องนอน ห้องนอนลุงหนุ่มครับนี่รองเท้าใส่ ทั้งสีแดงสีน้ำเงินพี่น้องไนกี้นะครับชอบชอบมากไนกี้ <laughs> นะครับ นี่ก็เป็น อ้วนๆกับบริหารแอลพี่น้องนะครับ หมวก ก็มีทีวีให้นะครับทีวีไว้ชมนะครับพี่น้องทีวี ให้ชม นี่ก็เป็นโต๊ะ ไว้หวีไว้ ทาคงทาครีมนะครับ ยาเยอะมากพี่น้องยานี่ก็มีแต่ยานะครับสั่งมาอัดไว้อย่างเดียวยา นะครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าพี่น้องนะครับผมตู้เสื้อผ้า นี่ครับ ตู้เสื้อผ้าเต็มไปหมด นะครับ นี่ก็เป็นเตียงนอนพี่น้องเตียงนอนนะครับ นี่เป็นเตียงนอนของลุงหนุ่มพี่น้องนะครับเตียงนอน นี่ก็มีแอร์ให้ครับผมอ่าร้อนก็เปิดแอร์นะครับพัดพัดลมก็มีพี่น้องนี่ครับ นี่ครับที่นอนที่รับที่นอน นี่ก็มาโต๊ะ ไว้นั่งจิบน้ำซ่าไว้พักผ่อนกินขนมขนม ไว้ดื่มแก้เมื่อยจักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องชม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ